นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย ไปดูพลังงานนะคะ ของคนที่เขาอะ <laughs> ไม่เคยที่จะยอมคุณ เออ คนที่มีอีโก้เยอะ คนที่ไม่เคยง้อคุณเลย ตอนนี้เขาเป็นอย่างไร ดูได้ทุกสถานะเลยนะคะ เนี่ย ไพ่ใบแรกเนี่ย ก็คือ The Emperor The Emperor เนี่ย ก็คือมีอีโก้อยู่แล้ว ไม่เคยสนใจใคร ไม่มีใครที่จะมาทำให้เขาอะเปลี่ยนแปลงความเป็นตัวตนของเขาได้ จะรู้สึกหรือไม่รู้สึกอะไรยังไง เขาจะไม่แสดงออกด้วยใบหน้า แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้ความคิดค่อนข้างมาก เหมือนกับในหัวของเขาอะจะมีแต่ในเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องที่เขาอยากที่จะโฟกัสเยอะๆอะ แต่ในเรื่องราวของความรู้สึกที่เชื่อมโยงกับคุณก็มีนะ ด้วยไพ่ของ อ่า High Priestess เนี่ย บ่งบอกว่าเขามีความรู้สึกเชื่อมโยงกับคุณ และก็ตัวคุณก็รู้ด้วยว่าทั้งคู่อะเชื่อมโยงกัน ซึ่งคุณก็รู้สึกถึงเขา บางครั้งอะไม่ได้รู้จักกันเยอะ แต่มองออกว่าคนคนนี้ ตอนนี้เขารู้สึกยังไง เขาคิดอะไรอยู่ แต่อาจจะไม่ได้ทะลุปลุกโป่งซะทั้งหมด เพราะพลังงานของเขาอะบางอย่างเขาปิดซ่อน เขาไม่สามารถที่จะแชร์ให้กับคุณได้แม้กระทั่งพลังงานนะ เขายังหวงเป็นแบบนั้นเลย แล้วก็ตัวของเขาอาจจะเป็นชาวธาตุ เอ่อ ลมเมถุนตุลกุมราศี ราศีเมษได้ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้หมดนะคะ หรือสลับกับฝั่งก็ได้ ตัวของคุณน่ะอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีแหละ เวอร์ชั่นที่มีความสุขกับตัวเองได้เยอะอะ แต่พอมาดิวกับเขาอะ เริ่มที่จะต้องใช้เรดาร์ในการที่ support ความรู้สึกของตัวเองว่าตอนเนี้ยคนคนนี้เขาคิดอะไรอยู่ เขาเป็นยังไง เขามีความรู้สึกถึงเราแบบไหน แอบอยากรู้เฉยๆ และด้วยคนคนนี้มีเป้าหมายในชีวิตเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก อยากทำนู่นนั่นนี่ อยากจะไปประเทศนู้นประเทศนี้ อยากเดินหน้าในการที่ใช้ชีวิตให้เต็มที่ในเรื่องราวที่เขาอยากจะทำ passion แรงบันดาลใจ เป็นนักพัฒนาไม่ค่อยชอบอยู่กับที่ เขามองว่าคุณอะเป็นคนที่มีความอบอุ่นน่ารัก แล้วก็จิตใจดี ด้วยไพ่ของ Queen of Cup อะ มันจะอ่านเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้อะ และที่สำคัญก็คือตอนนี้การคุยอ่ะมันยังเป็นในทรงที่แบบคนคุยหรือเป็นเพื่อนก็ได้ ความรู้สึกที่เวลาทุกครั้งได้พูดคุยกับคุณอ่ะมันดีนะ แต่พอมันดีปุ๊บ อืม เริ่มเยอะ ความรู้สึกเริ่มเยอะ เขาก็จะถอย ถอยออกไปเป็น Death and Rebirth เพราะตัวของเขาเนี่ยจะมี barrier กั้นคุณอ่ะ ไม่ให้ต้องรู้สึกเยอะ เห็นไหม ไพ่ Queen of Cup กับ King of Cup อ่ะ มีพลังงานของความเป็นคู่เกิดขึ้น แต่ระหว่างทางเขาคั่นไว้ด้วยไพ่เดทแล้วก็ไพ่สามถ้วยก็คือให้คุยกันเป็นแบบทรงเพื่อนทรงคนคุยได้ อย่าพึ่ง ต้องใช้ระยะห่างก่อน เขายังไม่อยากรีบร้อน แล้วคนคนนี้ตอนนี้ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกดีนะ มีโอกาสที่ได้เข้ามาทำความรู้จักคุณได้เยอะ แล้วก็คิดด้วยว่าคนอื่นคงไม่ได้โอกาสแบบนี้จากคุณน่ะ เหมือนกับเขาอ่ะเป็นคนพิเศษ ด้วยไพ่ของหนึ่งถ้วย แล้วมันก็คือเป็นโอกาสจังหวะที่จะได้พูดคุยกันในรูปแบบของความสัมพันธ์ได้ด้วยไพ่สี่ไม้ หรือเป็น long term relationship หรือเป็นคนที่จะต้องมีอะไรมาทำร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน หรือการที่จะต้องไปประชุมร่วมกันก็ได้ มีในเรื่องราวของความประสานงานกันน่ะ ตัวของเขาเริ่มคิดแล้ว เดี๋ยวเขาจะต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ขยับไปข้างหน้า คล้ายๆเป็นคนประหลาดนะ ด้วยตัวของคุณ คุณก็เข้าใจว่าเป็นแบบนั้นน่ะ เหมือนเขาจะจะติดเบรกเอาไว้อะ ไม่ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันล้อไปตามความรู้สึกของเขา เพราะด้วยเขามองว่าตัวของเขาเนี่ยเมื่อในอดีตน่ะ เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ด้วยไพ่ของ The Hermit โลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยเปิดใจให้กับใคร หรือเปิดใจให้กับคนยาก บวกกับว่าเมื่อในอดีตเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ทำงานเยอะจนกระทั่งลืมเรื่องส่วนตัว ลืมเรื่องความรักความสัมพันธ์ ลืมไปว่าตัวเองก็เป็นคนคนหนึ่ง ซึ่งมันก็มีความรักได้ มีความสัมพันธ์ได้ แต่คุณน่ะเริ่มมองว่าตัวของคุณก็มีภาระที่จะต้องทำข้างหน้าเช่นกัน เออ ไม่เป็นไร ถ้าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันไปต่อแบบคนรักไม่ได้ ก็ไม่อยากเสียเวลา แล้วก็ไม่ได้โทษเขาหรอก เพราะคิดว่าถ้ามันไม่ใช่คู่กันอะ ยังไงมันก็มาเติมเต็มกันไม่ได้ แต่ความรู้สึกอะมันเติมเต็มกันได้เสมอ เหมือนกับว่าเวลาคุณนึกถึงเขาอะ มันก็มีพลังงานบางอย่างอะ เข้ามา support คุณเสมอว่า ตอนเนี้ยเขาอาจจะยังไม่ว่าง เขาอาจที่จะติดงานหรืออะไร ซึ่งมันไม่ได้ทำให้คุณอะเกิดพลังงานลบหรือว่ามองเขาในแง่ลบหรือมาสร้างความทุกข์ แต่มันกลับกลายเป็นแรงสนับสนุนให้คุณอะเข้าใจเขามากขึ้น และมีความสุขในการที่จะไปข้างหน้าเยอะๆ เพื่อให้อนาคตของคุณอะดีโดยไม่ต้องลังเลแล้วก็สงสัย คุณอาจจะมองเขาว่า เออ เขาเข้ามาในช่วงจังหวะที่คุณอาจจะยังไม่ได้ อินกับความรักหรือเคยอินมาแล้ว และตอนเนี้ยอยากที่จะหาในเรื่องราวของประสบการณ์ชีวิตที่อัพขึ้นไปอีกอะให้มันดีให้เหมาะสมกับว่าที่ร่ำเรียนมาหรือที่เคยสะสมประสบการณ์มาอยากไปณจุดจุดนั้นก่อน จุดตรงเนี้ยมองว่าถ้ามันยังไม่ใช่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแล้วจะต้องเสียใจฟูมฟาย เพราะด้วยตัวของคุณเนี่ยเป็นเก้าเหรียญน่ะ เก้าเหรียญก็คือคนที่รักตัวเองได้ดีมากๆอ่ะ ดูแลตัวเองได้ดีจนแทบไม่ได้ขาดเหลือความรัก ไม่ได้ขาดอาจจะเหลือ เออ นั่นน่ะ จนคุณมองว่าเรื่องครอบครัวก็สำคัญ แต่ถ้ามันไม่ใช่ครอบครัวของคุณเองก็สำคัญ การที่คุณอยู่กับครอบครัวคนรักที่บ้าน อันนี้ก็ตอบโจทย์ได้ไม่แพ้กัน นี่ก็คือสิ่งที่คุณมองไว้ เก้าเหรียญกับสิบถ้วยอ่ะ อืม หาเรื่องราวการ support ความรู้สึกตัวเองอ่ะ เข้ามาได้เสมอ และส่วนตัวของเขาอ่ะ เขารับรู้นะว่าคุณอ่ะ หยิบยื่นความรู้สึกที่ดีให้กับเขาอ่ะ คุณก็ใส่ใจเขาพูดจาดีอะไรหลายอย่าง แต่ตัวของเขาพยายามที่จะวิ่งหนีความรู้สึกนั้น มันเป็นเพราะอะไร เพราะด้วยตัวของเขาเนี่ย เมื่อในอดีตเนี่ย อาจจะเคยถูก judge หรือเคยถูกตัดสินจากบุคคลภายนอกว่าเขาอะเป็นคนที่ไม่เหมาะสม เป็นคนที่ไม่ดี ยังดีไม่พอ เขาก็กลัวว่าความที่คุณอะเป็นเก้าเหรียญอะที่คุณมีทุกอย่างแล้วอะ ถ้าเขายังมีดีไม่เท่าคุณหรือไม่มากกว่าคุณเนี่ย เขาจะโดนข้อหาว่า อืม เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทำให้เขาอะคิดอย่างเงี้ย แต่เขาอะเป็นคนที่ไม่ได้คิดอย่างนั้น เหมือนกับที่คนอื่นมอง มันอาจจะเป็นปมในใจปมลบๆ ที่เขาเคยเจออะ เมื่อในอดีตน่ะ เนี่ย การซุบซิบการนินทาหรือว่าการที่คนอื่นมองเขาในแง่ที่ผิด เขาเคยที่จะได้รับความรู้สึกนั้นน่ะ เมื่อในอดีตว่าคนอย่างเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่สมควรน่ะ ที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆ จากคนที่ดีๆ หรือเขาไม่เคยได้รับเลยเมื่อในอดีตก็ได้ เลยทำให้คนคนนี้เกิดความระมัดระวังตัว ความกลัวเกิดขึ้นในจิตใจ เมื่อเวลาเจอสิ่งที่ดีแล้วก็ดีมากๆ กลัวว่าถ้าในอนาคตอ่ะไม่มีสิ่งนี้หรือสิ่งเนี้ยมันได้หายไปอ่ะ เขาจะเป็นยังไงต่อ แล้วคุณอ่ะจะมาทำให้เขาอ่ะเกิดในภาพเดิมหรือเปล่า คือหมายถึงว่าเขาไม่อยากให้ตัวเองอ่ะจะต้องเป็นทาสความรู้สึกของใครเวลารู้สึกดีแล้วอ่ะ ก็คือจะให้สิ่งสิ่งนั้นอ่ะอยู่ใต้ความรู้สึกของเขา คือจะมีก็ได้ความรู้สึกเนี้ยไม่มีก็ได้ เพราะถ้าเขาเสพเยอะๆ เขาจะกลายเป็นคนที่จะต้องได้เสมอ แล้วพอไม่ได้เนี่ย เขาก็จะกลับไปณจุดเดิม จุดที่เขาอะเคยขาด และเขาไม่เคยได้รับ เขาก็ไม่อยากที่จะกลายเป็นคนที่จะต้องรอความสุขจากคุณน่ะ หรือคิดว่าความสุขจากคุณน่ะ มันดี แล้วมันก็ตอบโจทย์เขาได้ เขาพยายามที่ปฏิ ปฏิเสธ ไม่ยอมรับ ใช่ แล้วก็หันไปทำงานเยอะ เวลานึกถึงคุณหรืออะไรอ่ะ เขาจะพยายามลืม สลัดออกจากความรู้สึก ไม่ให้ต้องรู้สึก เอาเวลาไปทำงานดีกว่า เพราะเดี๋ยวถ้ารู้สึกเยอะๆ มันจะกลับไปณจุดเดิมก็คือแปดดาบ หาหนทางออกไม่ได้นอกจากการที่จะต้องได้รับการตอบสนองนี้ตัวเอง ได้รับความรักที่ดีๆอย่างเงี้ยตลอด ขาดไม่ได้ พอขาดเดี๋ยวจะกลับไปณจุดที่เขาอะไม่สมบูรณ์อีก เขาก็เลย เดินออก หรือว่าพยายามที่จะเฟดตัวเองออกไปจากคุณ ทั้งๆที่ก็รู้แหละว่าความรู้สึกที่คุณมอบให้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ดี และเขาก็ต้องการแบบนั้นด้วย แต่ความกลัวมันเยอะกว่า กลัวว่าถ้าเคยได้รับแล้วไม่ได้รับ มันก็จะแย่ในฝ่ายของเขา แต่ฝ่ายของคุณน่ะมันเติมเต็มได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วไง มันล้นแล้วอ่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เนี่ยเขาก็เดินออกไปเงียบๆ หลายต่อหลายครั้งที่คุณมองว่าทำไมอ่ะ ความสัมพันธ์ ความรู้สึกมันกำลังที่จะเชื่อมโยงกันดี ก็เกิดไพ่เดทอย่างเงี้ย สิบดาบอย่างเงี้ย แล้วก็ The Tower อะ หยุดกระทันหัน คุณก็ต้องกลับมาทบทวนตัวเองใหม่อีกรอบหนึ่ง มันผิดที่ฉันเหรอ ฉันดีกับเธอไม่ได้เลยเหรอ ถ้าฉันดีกับเธอเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผิดใช่ไหม ที่ทำให้ความรู้สึกของเธออะไขว้เขว คุณก็ อ่ะ ได้ ถ้าความดีของคุณมันทำให้เขารู้สึกลำบากใจหรือเป็นภาระทางความรู้สึก ก็ไม่ต้องทำให้น่าจะดีกว่า แต่เป็นการคิดที่ไม่มีอคติอะไรใดๆ การคิดในลักษณะที่เข้าใจเขา เข้าใจเรา คุณมีความเข้าใจเขาอะ ด้วยไพ่ The Magician อะ คุณน่าจะรู้อะไรบางอย่างลึกๆว่าคนคนนี้น่าจะเคยมีปม แล้วก็เดินหนีความสุข ทั้งๆที่มันเป็นความสุขที่คุณอะไม่เคยได้มอบให้กับใคร มอบความจริงใจให้กับเขาอะ คุณก็เป็นคนที่ต้องการความสุขด้วยเช่นกัน ความสุขที่เป็นแบบไม่ได้มีอย่างอื่นแอบแฝงอะ แต่ตอนเนี้ย เออ คุณก็พยายามที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแบบเซฟตัวเองให้มากอะ รู้สึกมือลั่น อยากทักหาเขาก็ไม่เขียน อยากเห็นหน้า อยากพูดอยากคุยกับเขาก็ไม่ทำ เพราะไม่รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาจะรู้สึกแบบเดียวกันกับคุณหรือเปล่า คุณให้เกียรติ คุณเคารพการตัดสินใจของเขา แล้วคุณก็มองว่า อืม ตรงเนี้ยเราอยู่ในพื้นที่ของเราอย่างเงี้ยปลอดภัยดีกว่า ไม่สร้างความทุกข์ใจอะไรให้กับใคร แล้วคนคนนี้ตอนนี้เป็นยังไง ไพ่ The Fool ก็ใช้ชีวิตตามที่เขาเป็นการรักอิสระเยอะๆ การทำตัวเองที่ไม่จำเป็นจะต้องมีใครมาให้ความรักก็ได้ แต่ตอนนี้เขาต้องการความรักแล้วอะ <laughs> ทำไมมันกลายเป็นอย่างนั้น มันเกิดไพ่ของการที่อยากที่จะ take action กับคุณแล้วอะ เพราะเขามองว่าหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเขาอะ ตอนนี้มันเริ่มลงตัวแล้ว มันเริ่มดีแล้ว และอีกจุดหนึ่งก็คือเขาพยายามที่จะเคลียร์พลังงานลบๆของเขาอะ ในภาพจำเก่าๆว่ามันไม่จำเป็นหรอกที่ว่าจะต้องตัดใครออกจากชีวิตหรือได้รับความรักดีๆแล้วจะต้องสลัดออกเพราะกลัวว่าจะเป็นทาสของมันเมื่อเวลาไม่ได้อีกจะกลายเป็นความทุกข์ เขาพยายามที่จะไปต่อข้างหน้าโดยละทิ้งความรู้สึกนั้นออกไป แล้วก็เซฟตัวเองใหม่ เคลียร์พลังงานตัวเองใหม่ ว่าสิ่งที่คุณมอบให้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่วิเศษมากๆ มันไม่เคยได้รับจากใครแล้วมันก็ถึงใจมากๆด้วย เพราะเขารับรู้ว่าคุณน่ะเป็นตัวแม่ เป็น The Empress The Empress เนี่ย เวลารู้สึกกับใครอ่ะก็รู้สึกเยอะแหละ ไม่ได้คิดเผื่อใจเจ็บหรืออะไร เพราะมองว่าเจตนาดีอ่ะ ถ้ามันจะเจ็บก็ช่างมันเถอะ ก็ยอมรับกับความเจ็บได้ ก็คือรักด้วยใจทั้งหมดอ่ะ ส่วนเขารักด้วยสมอง แต่ตอนนี้สมองของเขาเริ่มใช้การไม่ได้แล้ว เขาจะใช้ใจแทนแล้ว โอเคป่ะ อืม แล้วเขาก็คิด หรือว่ามีการนั่งสมาธิ หรือมีการได้รับรู้อะไรบางอย่างว่า อันเนี้ยปลอดภัยแล้วแหละที่จะรัก ปลอดภัยแล้วแหละที่จะไปต่อในอนาคต เข้าใจว่าการเจอกันระหว่างคุณกับเขาอะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นในเรื่องราวของพรหมลิขิตที่นำพาให้ได้มาเจอกัน แล้วเขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณเยอะ ไพ่หกถ้วยอะ <coughs> มันเป็นไพ่ของอดีต อดีตที่คุณและเขาอะ อาจที่จะเคยเป็นอะไรกันมาก่อน แต่ไม่ได้รับรู้ในภพชาติเนี่ย แต่มันมีความรู้สึกผูกพันเยอะ ตัวของคุณอะ มันเป็นภาพที่ขึ้นอยู่ในหัวเขาอะตลอดเลย <coughs> แต่ตัวของคุณอะพยายามตอนเนี้ยสลัดเขาออกจากหัว เห็นไหม มันย้อนแย้งกันแล้ว คนคนนี้เขาไม่เคยง้อคุณ คุณรับรู้ได้ ไม่ว่าคุณจะหาย คุณจะตาย คุณจะเป็นอะไร มันไม่มีทางหรอกที่เขาจะติดตาม หรือเขาจะถามหา มีแต่ฝ่ายคุณเท่านั้นน่ะ ที่เวลาเขาหายไปอะ รู้สึกกังวลใจ ว้าวุ่นใจ นอนไม่หลับ ทำไมไม่ตอบ หายไปไหน สบายดีหรือเปล่า ป่วยไข้ไหม แต่ตอนนี้คุณปล่อยวางแล้ว จะไปอะไรก็ไปเถอะ ฉันก็อยู่ของฉันได้ บนโลกใบเนี้ย นั่นน่ะ เขารับรู้ได้ว่า เมื่อในอดีตด้วยความมีอีโก้ ความถือตน ความไม่เคยยอมใคร เพราะปมในอดีตมันเยอะ แต่ตอนเนี้ยเป็น Page of Cup จะยอมรับกับความรู้สึกตัวเองแบบเรียวๆแล้วว่าอยู่ไม่ได้นะ เบื่อหน่ายเหลือเกิน ไม่อยากอยู่แบบนี้คนเดียวแล้วเว้ย เนี่ยความรู้สึกของเขาอะ เขาก็จะพูดกับคุณว่า ช่วยหันหน้ากลับมาได้ไหมอะ ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งจะได้หรือเปล่า เขาไม่เคยคุยกับใครแบบนี้ แล้วก็รู้สึกผูกพันแบบนี้กับใครเลยอะ มีเพียงแค่เธอเท่านั้นน่ะ ที่ฉันรู้สึกด้วย แต่เวลาเธอเมินหน้าหนี เธอไม่ใส่ใจฉันน่ะ ฉันรู้สึกเจ็บ เหมือนมีงูมากัดเท้าฉันเลยอะ เธออย่าทำแบบนี้ได้ไหมอะ ฉันยอมรับแหละ ฉันเสียใจแหละ เมื่อในอดีตที่ฉันน่ะ เคยละเลยความรู้สึกของเธอ เคยอิกนอเธอ เคยแกล้งเธออะ เพราะฉันรู้ว่าเธอชอบฉันเยอะอะ และฉันก็มีความสุข แต่มันเป็นหนทางที่ผิดอะ แล้วก็ทำกับคนผิดด้วยอะ เอ่อ แต่ฉันจะมีความสุขมากกว่านี้เลยนะ ถ้าเธอให้อภัยฉันน่ะ และฉันก็จะเป็นคนรักที่ดีให้กับเธอได้ และฉันก็รับรู้ได้ว่า ชีวิตของฉันน่ะ ตั้งแต่มีเธอเข้ามา ฉันมีความสุขมาก มากกว่าเงินทองที่ฉันเคยบ้าคลั่งที่อยากจะมีซะอีก เพราะตรงนั้นน่ะ มันตอบโจทย์ได้ในบางอย่าง แต่มันไม่สามารถตอบความรู้สึกฉันได้เลย ว่าจริงๆแล้วลึกๆฉันขาดความรักที่ดี ความรักแบบคู่ครองน่ะ อืม อันเนี้ยเป็นความรู้สึกจากเขา เอาไพ่นางฟ้ามาดูนะคะ ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมีโอกาสที่จะได้ร่วมเรียงเคียงหมอนกันนะ เออ แล้วก็เปิดใจคุยกัน จากที่ไม่เคยพูดความรู้สึก เพราะใส่หน้ากาก เขาไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกเขาเรียวๆว่าเขาอะต้องการคุณ ไม่ว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขาอะเคยไปร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็จักรวาลพระแม่ลักษมีพระพิฆเนศ องค์พ่อท้าวเวสหรืออะไรใดๆอะจะได้ แล้วก็เป็นคู่ที่เข้ามาพร้อมกับการเงินการงานที่ดี มีความสุขด้วยกันเยอะๆ แต่ตอนนี้ห่างกัน ใช้แรงดึงดูด กฎแรงดึงดูด มีโอกาสที่จะได้เวดดิ้งแต่งงาน ใช่ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปถึงขั้นนั้นเลย มันจะถึงขั้นที่ว่าเขาจะต้องปรับปรุงตัวของเขาก่อน แล้วก็จะมาเริ่มความสัมพันธ์กัน แบบมีสถานะซึ่งกันและกันแบบนั้นเลย อืม เอาไพ่ไม่ใช่ เอาตัวอักษรมาดู ตัวอักษรนะคะ มีตัวอะไรบ้าง กรรมมาซะเยอะ K Kingdom นะคะ X-ray S Singapore Ocean Z Zero G Google L London L London N Norway F France นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูไพ่ข้อความจากความรู้สึกของเขาลึกๆอะ่ะ ด้วยไพ่ The Hermit สำหรับละ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ไพ่นางฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกัน แอดไลน์ pancakecooking นะคะ อันเนี้ยสำหรับคนที่เข้าใจยากมากๆ อันเนี้ยมีร้อยแผ่นเลยนะ โคตรคุ้มอะ่ะ เขาต้องการเวลามากกว่านี้หรือที่ผ่านมา เลยไม่ได้ทำอะไรเยอะๆ แต่ตอนนี้เขาตกหลุมรักคุณอย่างมากๆ แล้วก็แน่นอนยอมรับความรู้สึกของตัวเองแล้ว ไม่ปฏิเสธแล้ว แล้วก็จะง้อคุณด้วย เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลยอะ่ะ อืม เขาไม่สามารถแม้แต่จะมองหน้าคุณในเวลาเนี้ย เขามีความกระดาก เขากลัวตอนนั้นน่ะ กลัวเรื่องการซุบซิบนู่นนั่นนี่ว่าเขาเป็นคนขาด เขาเป็นคนที่ไม่สมควรได้รับความรักอะไร เลยทำให้เขากลัวในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย แต่สุดท้ายท้ายสุดอะ คุณไปทำให้ใจเขาเต็มอะ เขามีความสุขอะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่กลัวอะไรใดๆแล้ว แต่เขากลัวว่าคุณจะไม่ให้โอกาสเขาแล้ว คุณจะไปจริงๆ อันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่เขาสแกร์มากที่สุดในช่วงเวลาเนี้ย อืม มาหมดอารมณ์ความรู้สึกก่อนหน้านั้นน่ะ เก็บซ่อนจนมันไม่ไหวแล้วไง ไปดูช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญระหว่างคุณกับเขานะ มีช่วงเวลาไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนสัปดาห์ปี ปีเยอะไปป่ะ วันที่สามเดือนสาม สามวันสามสัปดาห์นับจากนี้มีนาคม วันที่สองเดือนสอง สองสัปดาห์ไม่เกินสองปี กุมภาพันธ์ หรือวันที่ยี่สิบสามก็ได้ เมื่อกี้นี้เอามารวมกันนะคะ ไปดู guideline หน่อย ด้วย keyword นะคะ Symbol Key Oracle Card ว่าจะออกมาในทิศทางไหน ให้ไพ่เขา guideline ดูนะ เขาบอกว่าผลิบานความสัมพันธ์เนี้ยมันจะดีแหละ ไหลออกสิ่งไม่ดีไปหมดแล้ว มีแต่สิ่งที่ดีๆ กองไฟร้อนรนและอยู่ไม่ได้ ข้ามอุปสรรค และสุดท้ายชีวิตในมือใครเลือกให้ดี น่ากิน เขาอยากกินคุณน่ะ ความรักจะถูกเติมเต็มทีละนิดทีละนิด แต่จะเต็มอย่างแน่นอน ตอนนี้เขาเป็นผู้ขอคุณแล้วนะ ต้อยต่ำ รักข้างเดียวแล้วนะเขาอะ อืม ต้องพึ่งพาคุณละ เพราะจะอยู่คนเดียวไม่ได้แล้ว แต่ก่อนเคยอยู่ได้ แล้วก็คิดว่าไม่จำเป็นจะต้องมีใคร เพราะอวดดีอะไรอย่างเงี้ย ไปดูสถานการณ์ของเขาณตอนนี้หน่อย เขาเป็นอะไรยังไงสิ ตอนนี้ไปดูสถานการณ์เขาหน่อย สถานการณ์ของเขาตอนนี้โอ้เขาบอกว่าเขาหล่อนะ handsome มีเสน่ห์รสนิยมสูงเป็นที่หมายปอง เป็นคนดังอัธยาศัยดี เนี่ย ขี้อวด อวดตัวเองอีก แล้วไง เขาบอกว่าการได้ของขวัญของมีค่า เขารู้ว่าคุณเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเขา อืม ความคิดของเขาที่คิดอยากจะทำกับให้กับคุณบ้างแล้วแหละ แล้วคุณก็รู้สึกน้อยใจผิดหวังเสียความรู้สึกเศร้าใจแล้วก็เป็นทุกข์เมื่อในอดีตเนี่ย มองคนผิด แต่ตอนนี้คุณภายในของคุณเป็นฮีโร่ภายในตัวตนเองอะ่ะ เออ ความเข้มแข็งและการตื่นรู้แล้ว ไม่ได้สนใจขนาดนั้นอะ่ะ เออ แต่เขาอะอยากที่จะเป็นเนื้อคู่คุณ เอ่อ เนื้อคู่อุปถัมภ์การโอบอุ้ม การมีใจรักที่ไม่เสื่อมคลาย รู้สึกเยอะๆแล้ว สุดท้าย เขาอะต้องการพาคุณไปรับประทานอาหาร แล้วก็มีความสัมพันธ์ร่วมกันด้วยนะ ก็อาจจะต้องเป็นขั้นตอนทีละขั้นทีละตอน อืม อย่ารีบร้อนนะคะ ให้คิดอะไรก็ได้ในคำถาม สาม ข้อ ไม่ทันก็กดพอสแพนจะเปิดเฉลยให้นะคะ ไม่ว่าคุณจะถามอะไรก็แล้วแต่ Angel Answer ข้อที่หนึ่งจะตอบว่า Forgiveness ให้อภัยไหม ให้โอกาสหรือเปล่า Ask for help from other ลองถามคนอื่นดูก็ได้ ถามใคร ถามในดวงจิตตัวเองนางฟ้า A year from now นับจากนี้นะคะ นี่ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูในการกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ ดูโฆษณาไม่กดข้าม มีหนังสือ มีไพ่ Oracle นะ แอดไลน์มา pancakecooking นะคะ สามารถถามได้ ตอนนี้ก็จะมีเพิ่มเติมนั่นก็คือว่าเป็นหนูมูสิกานะคะ หมายความว่าเวลาเราไปทำบุญเนี่ยกับปลาพิฆเนศเนี่ย เราต้องถวายหนูด้วย เพื่อเป็นการกระซิบแล้วเราจะได้ลัดคิวได้ในสิ่งที่เราปรารถนาเร็วขึ้น เพราะว่าเป็นบริวารของท่านถวายซะคู่ละหนึ่งร้อยรวมค่าส่งเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ แอดไลน์ที่เดิมนะคะ ก็สามารถสั่งจองกันได้ ตอนนี้ก็มีของ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ขายได้เยอะด้วยนะคะ อืม คลิปเก่าดูได้ไม่มีวันหมดอายุเพราะว่าเป็น timeless นะคะ ฝากดูคลิป หนึ่งนาที สามนาทีด้วย ก็จะมีให้ได้ทราบได้เห็นอะไรกันใหม่ๆ เป็นไลฟ์สไตล์ของแพน แล้วก็เป็นอะไรที่ต้องซีเรียสเยอะๆนะคะ สมัครเป็นสมาชิกได้นะคะ กดไปที่สมัครสีน้ำเงินเนี่ย ก็จะได้ถวายดอกบัวกับแพน เดือนหน้ามิถุนาต้นเดือนก็ยังสมัครทันนะคะ หรือถ้าต้องการง่ายๆทุกช่องทางอะไม่ว่าจะเป็นการดูดวงหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ได้ร่วมบุญเช่นกัน การใส่บาตร การทำบุญทั่วๆไป การได้ช่วยเหลือผู้ยากไร้นะคะ ก็ประมาณนี้เลย ถ้ามีอะไรสงสัยก็ในเรื่องไพ่ใช่ไหม ใครซื้อหนังสือไปแล้วก็ไปดูได้ในไลฟ์สด วิดีโอไลฟ์สดอะ แพนก็จะมีวงเล็บไว้ว่าจะมีช่วงของการสอนไพ่ minor ยี่สิบสอง ใบ สอนไพ่ major กี่ใบกี่ใบก็ไปดูกัน คุณว่างเมื่อไหร่คุณก็ไปเปิดดู สามารถเรียนได้ตัวเอง สามารถสร้างอาชีพได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ เริ่มซะวันนี้ก็ยังทัน ไม่จำเป็นว่า เออ ไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ไม่มีเซนส์ทุกคนมีหมดแหละ ฝึกกันได้ ทำบุญ ทำทาน ถามตัวเองบ่อยๆ ว่าเกิดมาเพื่ออะไร และไปให้ถูกทางนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย